นี่พี่น้องน้องลินดากำลังฟอกห้องละกา มากละกอพี่น้อง ตำมาห้องสุกิน ใส่กระปุ้นพี่น้อง ระวังเด้อระวังเด้อ นี่
ไปไวแท้วะฮะ
อืม น้องสาวเพิ่น ไปล้างแล้วก็มาพักพี่น้อง
ลักของเพิ่มมานะ นะ
ว่ามีบ่าวไทย อ่า หักมัก ลูกสาว
เออมักก็มักแหล้วเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อ่า ก็ยินดีนำอยู่บ่
ยินดีนำเอออยากได้ก็เอาเว้ยอิงแต่อำลมเดียวพอ
อ่า
เขาลมเดียวถึกอะเอาก็เอาแหละ
อาศัยว่ายินว่า สะพื้นเมื่อกี้หน่อยสิไปไทยบ่
อืม วันที่สามสิบเอ็ด
อืม แบบไปเที่ยวบ่ไปไปงานบ่จั่งใด
ไปเที่ยวไปเที่ยวก็แม่นไปงานก็แม่น ลักษณะนั้นนะ
อ๋อ น้องลินดาก็ไปนำบ่
ไปไป
อืม
ฟังคิง
โอ้ อายของน้องน้ำเพชรพี่น้องเอ้ย สะพอจังหล่อเนาะ
บ่รอแล้ว
<laughs> น้องน้ำเพชรนี่ก็โอ้
<laughs> อืม บ่รอปานใด
อันนี้ลูกชายให้มานอนนี่ฮึ
<laughs>
<laughs> ไปจักเทื่อแล้วไปไทยเจ้า
โอ้หลายเทื่อเลย
ไปหลายเทื่อแล้วบ่
แล้วเสือมาคืนหนึ่ง
ส่วนหลายก็ไปกลับมา
อ๋อไปกลับ
อืมไปนอนช่วงนึงไปนอน
อ๋อ
สามสิบเอ็ดไปนอนคืนนึง
อ๋อน้องลินดาเพิ่งสิไปนำบ่ไปไทยงวดนี้
ไปไป
อ๋อ คักพี่น้อย คันมีโอกาสก็มีเวลาก็สิ ติดไปนำอ่าพ่อของน้องลินดาพี่น้อง
ไปเล่นนำเดียว
ไปจักมื้อกลับ
ประมาณ คืนนึงนะ
อ๋อฮอดจังหวัด อยู่จังหวัดหยัง
จังหวัดปะตะเกอันแอลืมละ
อยุธยา
เอออยุธอยุธยา
อยุธยา
อืม ไปอยุธยา
เป็นจังหวัดหรือบ่
จังหวัดก็ เอา
จังหวัดอยุธยา
คือวันนั้นน่ะนะเราก็ลืมละ
แต่นครพนมไปไกลบ่
ประมาณมง ห้าสิบกิโล
โอ้บ่ไกลเท่าใดเนาะ
ก็บ่ไกล
บ่ไกลเท่าใด คันมีเวลาก็สิติดไปนำ
พ่อ
พ่อของน้องลินดาพี่น้อง
พ่อ
อืม
พ่อไปอาบน้ำทะเล
อืม
น้อยอาบน้ำทะเล
<laughs> นั่นมันเจ้าพระเจ้าพญาบ่นั่นเลย
ไปถ่ายเอาน้องลินดาก่อนเด้อ โอ้ย เฮ็ดเฮ็ดหยังเด้ น้องกำลังล้างจาน ความดูมันของน้องประมาณนี้ อันทางพดทางข้างนี่ นี่อันนี้เป็นหม้อ ข้าวปุ้นพี่น้อง น้องลิดากำลังเตรียมตำ ตำข้าวปุ้นตำมะฮุ่ง
ใช้สร้างงูหูเยอะอะเอาตัว
แม่น
ตับมามายืมแป๊บแป๊บนึง
ได้เอามาบ่เนาะ
เบิ่งเบิ่ง
บ่ได้เอามาใช่ไหม
เด้
เนี่ยลืมลืม
เรียนมา
ตั้งเลยเมื่อยจับเลยเฮาเนี่ย สมรักนั่งนั่นละสมรัก ไอ้
ไลฟ์สดตำหู
ไอ้สบายดีไอ้
ว้า
<laughs> น้องลีดากำลัง พัก พักมัก มักหุ่งมักละกอเนาะแม่นบ่
แม่น
มักละกอภาษาไทย
น้ำหมู
โอ้เฮ็ดไวแท้
น้ำเบียร์
<laughs>
ตั้งแต่ภาษา
เครื่องมันครบอยู่บ่
ครบอยู่
ครบอยู่
กินก็ตับภาษาตับไปครับนะ
ไปซื้อมากิน
มื้อนี้ได้มาไทยเอาน้อง ให้น้องตามสู่กิน
เออเบิ่งเบิ่งตัว
พาอีโตซะด้วย
ตัวน้อยตัวใหญ่
ตัว ตัวน้อยบ่มีหมูสละ ฮะ ฮะ น้อยบ่มีบ่
มีทางหาบ่เห็นเป็นจังวะ
อ้าวบ่เห็นบ่
เรากระปุ่นแล้วมันเป็นอะไรละนี่
อย่ามันได้แล้วตามเบิ่งเนาะ ปิดดับเนาะ
หืม
ปิดดับเนาะ
พอได้อยู่
แบบเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเด้ปิดเฮ็ดอยู่บ่
แล้วเลยครับมันใจก็แก้ว
บ่เคยเฮ็ด
บ่เคยเฮ็ด
แบบแกงนี่ซะแกงนี้แกงนั้นเด้
พอได้อยู่แกง
เข้า
แกงหลายเมนูอยู่บ่เป็น
เพื่อนเอาไป
อืม เมนูบ้านๆนี่แหละ
อืม <laughs>
ไม่ใช่กับตัว
กาคิดจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการอยู่บ่ล่ะ
คิดอยู่
คิดอยู่บ่ ก็มีอยู่บ่หมู่ที่ว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการอยู่ ต่างเมืองต่างเขงก็มีอยู่บ่
มีอยู่
มีอยู่ คิดในใจนะ
เผ็ดส้มหวานเผ็ดนัวเด้อ
สิไปอยู่บ่
อยากไปอยู่ ส้มหวานเผ็ดนัวเด้อ
นี่
บ่มีทางแบบนั้นเลย
<laughs> แม่ของน้องลินดาสั่งลูกสาวเผ็ด เผ็ดเผ็ดนัวๆส้มๆหวานๆ
ต้นเยอะบ่ต้นน้อยบ่
นี่เมนูกำลังเตรียมนี่พี่น้อง
นานหายังน้อยๆนะ
เดี๋ยวนี้เด้เป็นสาวแล้วเนาะ
อืม
เพื่อน
ตอนนี้จน
มีก็ เด้
แบบเฮ็ดลาบได้ลาเป็นอยู่บ่
อืม
ยังบ่เป็น
บ่เป็นบ่เคยเฮ็ด
อันนี้ซะเว้าแบบง่ายๆซะ จืนไข่
อืม
จืนไข่ก็บ่เป็นอีก ไอ้ถามตรงๆจากใจน้องแล้วนี่นะ จืนไข่ได้เป็นอยู่บ่
จักบ่เคยยืน
บ่เคยจืน
อืม
คันจืนนี่กาสิเป็นอยู่บ่
จักแล เพราะนามบ่ได้กินเมนูไข่
เออ ต้มมี่ด้วยซะ
เป็นต้มยี่เสอะ
สบายเนาะ
อืม
อืม
แล้วเครื่องสำเร็จรูปแล้ว
เออสบายเนาะ ยันว่าต้มมี่บ่เป็นอีกว้าย สบายเนาะพี่น้องเนาะ อย่าละไปดึงเอา อย่านาไปดึงเอาพี่น้องนี่ หลายของกินหลาย
แต่ว่าอันนั้นยังแล้วเนาะ ไปดึง
โอ้
มามามาทานผสมมากินตามมะฮุ่งมาเนี่ย
ที่มันแม่น
อาซิมก่อนน้องลิดา
อ่าจะส่งน้ำมา
ไม่ใจละสองสี่หกแปด เอาเลยละไอ้รถนาอย่าเอา
เป็นยังไงรสชาติ
แซ่บ
แซ่บยังว่าบ่ได้อยู่ ตามเองกินเอง นี่ประมาณนี้หน้าตาพี่น้อง
สองสี่หกแปดสิบ
มาเด้อพี่ทุกคนเด้อกินตามห้องเด้อ
เอา
เบิ่งนู้นลูกค้าของเรานี่หลายอืมพี่น้อง
อันละเก่าอ่ะ
ลูกค้าก็หลาย
ละเก่าบ่มีนะ
หลายหลายคน
ละห้า เอาสามพัน
ลูกค้ามาซื้อเครื่องซื้อของหลายคนพี่น้อง
อืม
เอาอายสิขอกลับก่อนบัดนี้ เด้อ
โดย
อ่ะไปบายเด้อ เอากลับก่อนพี่น้องบัดนี้